ไม่อยากเฮ็ด
เนี่ย
ใส่ยังเกาะใส่อ่อน
ใส่อ่อน มันนั่นผมมีเมียแล้วแต่มันสี่แหละว่าซั่นโอ้หลานสิกินนำบ่ได้ล่ะ
ไม่สิมักตัวอันนี้เหม็น
ผู้เฒ่ามัก มียายพันธุ์ก็มักเชียงในหมู่นี้
แกงในไก่เพิ่นมักครับ
หน้ากากโลจักบาท หน้ากากหมูโลละ ร้อย ดีเนาะบ่ได้ไปเสียเงินไกล <laughs> นั่งเคลียร์โทรศัพท์บ่ได้เสียเงิน
เออ
อ่า
ว่านก็หมดสองร้อย
อันนี้ชุดละร้อยสามสิบแล้วแต่ขนาดปลา ใส่ปลาเผาไหม
มั่งของไผ
ในตลาด ตรงข้ามร้านโชคดีโอ หม้องที่บุ้งไปซื้อมาสู่กินตอน ข้างไทยฟู้ด พี่แอนมันเป็นสีของมันเลยบ่ซุม
ลูกแก้วนั่น
อืม มันเป็นน้ำยาของมันเลยแม่นบ่
อืม
งามเนาะอืม
เขามันเป็นมันเป็นสีของเขาเดี๋ยวเขาก็สิมีอันตัวดูด
แนวเป่าแนวหยังเขาบ่
อืมแม่เหล็กดูด
ไปซื้อไปปาก ไปซื้อมาไป
บอกไหม
ไปซื้อมาไป แต่สิพาไป
นอนก่อน
โอ้ยปวดคำเลย
นะโอนเงินก่อนผมมีเน็ตโอนเงินก่อน ยี่สิบบาทเลย โอนเงินร้อยยี่สิบพอแล้ว นางสาวสุภาพรนะคะ
อืม จั่งใดก็จั่งใดผู้ขาก็สิคร้านในบัดนี้เปลี่ยนที่กันคร้าน
เปิดไฟค่ะด้วย
เสียบท้องก็ได้เศร้าอยู่อีอัน
อืม
เสียบท้องก็ได้เศร้าอยู่
อย่าไปชวนบ่หลาย มันมากินของมัน
แต่มื้อเช้าแล้วพุ่นแหมบ่แม่น
อืม เอามากันนะ
กินอยู่มันนี่กินบ่เบิดมันอิ่ม เสียบท้องหินๆ